หมูหมูแผ่นเป็นแผ่ใส่ถ้วยแล้วจุ่มนี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมมากินอะไร มากินก๋วยเตี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ฮะ เรียกว่าถนนสวนผัก ซอย ประมาณสวนผักยี่สิบเก้า เนาะแต่ผมจะมากินร้านก๋วยเตี๋ยว เก่าแก่แล้วก็ คนกินเยอะฮะ ผมยังไม่เคยเข้าไปกินนะแต่ผ่านมาสองรอบแล้วไม่ได้เข้าไปกินเพราะว่าคนแน่นแล้วก็ไม่มีที่จอด ร้านเขาชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือฮวงจื้อจออือจือไม่โทจื้ออ่า ก๋วยเตี๋ยวเรือคลองขุดคลองมหาสวัสดิ์ อ่า เขาบอกว่าน้ำซุปเด็ดมากเดี๋ยวพาโดโด้ข้ามถนนกันหน่อยครับ ตลิ่งชันฮะอยู่เขตตลิ่งชันสวนผัก ตอนนี้เราเลือกมาในเวลาเขาเห็นว่าบ่ายสองหมดแล้วอ่ะนี่นี่ประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยง นี่ครับมาดูกันครับนี่ร้านเขา
มามานาน
ก๋วยเตี๋ยวฮวงจื้อภายในร้านเขาขออนุญาตนะครับ <laughs> ได้ครับ มาอยู่ในร้านเขาแล้วครับ เรามาดูเมนูของเขากัน เมนู น้ำใสต้มยำแห้งยำแห้งไม่ปรุง น้ำหมูแดงมีเส้นมีเครื่องเกาเหลาเพื่อนๆแคปหน้าจอดูได้ครับ อืม ดูเขาทำ ลูกค้ามาเรื่อยๆฮะ มีมีเกี๊ยวไหมครับ อ๋อต้องเอา สั่งได้เลยใช่ไหมฮะ อ๋ออ๋อโอเคโอเคแต่ขอดูก่อน <laughs> อ่า มามาครั้งแรกเดี๋ยวขอดูสไตล์ก่อนนะฮะว่าจะสั่งอะไรดี มานี้ต้องสั่งต้มยำเนาะ ดูแล้ว อืม ชามไม่ใหญ่มากสั่งต่อว่าสั่ง ทีเดียวสองชามเลยก็ได้เนาะ อ่า มาดูเขาทำก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเขียน เดี๋ยวจะเขียนสั่ง อืม เขียนอย่างนี้เลย สั่งต่อเลยครับพี่โดบอกบะหมี่ต้มยำสองใหญ่แห้งหนึ่งเล็กต้มยำหนึ่งอ่า มาเดี๋ยว บินไปส่งเขา นี่ให้ตรงนี้ป่ะ โต๊ะข้างหลังเนี่ยครับอืม
ค่ะใหญ่แห้งปรุงยำไหมจ๊ะ
ฮะ
ใหญ่แห้งปรุงยำไหมหัวน้ำตาลพริก
อ่าอ่าอ่าครับครับ มาดูเขาทำก๋วยเตี๋ยวกันครับ น้ำซุปเด็ด น้ำซุปนี่เดือดพล่านเลยหมูลงไปอย่างนั้นเลยครับ นี่ ผมพอดีเลยนะผมมาเป็นโต๊ะสุดท้ายเลยนะไม่งั้นต้องเข้าคิว บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฮวงจื้อก๋วยเตี๋ยวเรือคลองขุดคลองมหาสวัสดิ์หมูต้มยำ เส้นทำเองสูตรโบราณตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าเจ็ด แสดงว่าเมื่อก่อนอยู่ในเรือเนาะเออครับ แสดงว่าที่ที่ที่จอดที่จอดอยู่นี่ก็ มาทานก๋วยเตี๋ยวนี่ บ่ายสองหมดนะฮะเพื่อนๆ คนที่แนะนำมาบอกว่า น้ำซุปอะเด็ดมากอ๋อแล้วเขาหยุดทุกวันจันทร์นะฮะ หยุดทุกวันจันทร์ นี่ผมเลยสั่งไปเลย คนละสองถ้วยไปเลย นะพี่โอโด ชอบไหม อืม บรรยากาศในร้านฮะ นี่ถ้าผมมาช้าอีกนิดนึงไม่มีที่นั่งนี่ เข้ามาถามในบิโดสั่งเองนะเนี่ย ชาดำเย็น สั่งชาดำเย็นเอง สูตรโบราณ ทีแรกบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือผมยังมองเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ อยุธยาอะไรอย่างนี้เนาะแต่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณผมไปนึกถึงสมัยที่ผมไปเที่ยว แถวเปรงแถวฉะเชิงเทราแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆนะตอนนั้นผมเด็กๆเขาขายเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบนี้แหละ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู นี้เขายังใช้คำว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ เพราะว่าโบราณดั้งเดิมเป็นแบบนั้น อ๋อนี่ หมูลอยโบราณจะเป็นหมูอย่างนี้ หมูหมูแผ่นเป็นแผ่ใส่ถ้วยแล้วจุ่มนี่อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อ่า อ่า คล้ายๆคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวที่วัดอ่างแก้วนะฮะแต่ว่าอันนี้เขามีหมูอย่างอื่นด้วย แต่ว่าโบราณต้องประมาณนี้แหละมีหมูสับแบบนี้แล้วน้ำก็จะหวาน อืมอืม น้ำซุปก็จะหวาน จากหมูที่ปรุง ใกล้ถึงของผมแล้ว ดูเหมือนมองไม่เห็นไม่มีลูกชิ้นเนาะ ไม่มีลูกชิ้นมีแต่เป็นหมู หมูสดหมูสับ จะมีตับด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูในชามนั้นเขายุ่งยุ่งกันอยู่ อืม แบบให้ดูข้างในเต็มทุกโต๊ะฮะแต่ร้านก็กว้างขวางไม่ร้อน อืม ว่ามีเป็นเกี๊ยมอีก็มีเนาะ แต่พี่โรสั่งมาไอ้ <laughs> ได้ยินแว่วๆข้างหลังเข้ามาตอนนี้ไม่มีโต๊ะนั่งเขาบอกโทรมาจองโต๊ะไว้นะคะ ไม่รู้ระบบเขายังไง ว่าว่าให้จองได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ อืม แต่ก็บอกก็เพื่อแสดงให้เพื่อนเห็นครับว่า อืม สุดจริงๆร้านนี้สุดจริงๆมาแล้วอันนี้อะไรครับ บะหมี่ยำอ่าพี่โด บะหมี่ยำ ไหนไหนไหนพ่อลองดูสิว่า ว่าว่าพ่อชิมให้ก่อนว่าต้องปรุงหรือเปล่านะ นี่ฮะบะหมี่ยำ สั่งไปสองถ้วย ไม่รู้ว่าเขามีเกี๊ยมอีแต่ว่าถามยำแล้วพี่โดก็บอกว่าจะเอาบะหมี่ยำ เออเขามีเขามีเครื่องในก็ไม่เป็นไรโดไม่กินก็เคี่ยวออก โอ้โดไม่ต้องปรุงแล้ว กินเลยไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงกินเลยอร่อยเลย ถ้าสั่งบะหมี่ยำเขาอร่อยเลย อืมอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เล็กยำเล็กยำของผม ผมเห็นเขายุ่งผม นี่เลยครับ สั่งเลยรัวไปเลย รัวไปเลยจะได้ไม่ขาดตอน อืม อันนี้อันนี้เล็ก เล็กยำ พี่โดพี่โดทานเลย เส้นเขาทำเองนะเห็นเขาเขียนอ่ะเส้นเขาว่าสีไม่ไม่เหมือนที่อื่นนะ เป่าก่อนลูกเป่าก่อน ผมรอแห้งฮะผมอยากกินแห้งก่อน มาแล้วแห้งใช่ไหมครับอ่านี่ อ่านี่เขาตอนสั่งเนี่ยเขาจะบอกว่า เขาจะบอกว่า ปรุงเลยไหม ผมก็บอกปรุงเลยปรุงเลยอ่ายำเลยเขาจะพูดเออเขาถามว่ายำเลยไหม เขาว่ายำเลยนี่คือคือแบบนี้นะครับปรุงไปเลย นี่อย่างนี้ ใหญ่ผมนึกถึงสมัยเด็กๆกินเส้นใหญ่เนี่ยเพราะว่า ตอนผมเด็กๆอ่ะพ่อมักจะสั่งเส้นใหญ่ให้ ผมจะเขากลัวติดคอเขาบอกเด็กๆกินเส้นใหญ่มันลื่นมันไม่ติดคอ ชิมก่อนนะถ้าแห้งนี่สงสัยต้องปรุงเพิ่มไหม อืม ถ้ากินติดตรงนี้ไม่ต้องปรุงเพิ่มฮะ เปรี้ยวหวานกำลังดี อืม วีโร่อร่อยไหมล่ะ เมื่อก่อนพี่โดชอบกินเกี๊ยมอี ไปสั่งเกี๊ยมอีให้ระยะหลังไม่ไม่ไม่ค่อยกิน บอกเกี๊ยมอีบอกไม่เอาเอาแต่บะหมี่ อืม ไม่ปรุงฮะ อันนี้เรียกว่าไม่ได้ใช้ นี่หมูชิ้น นี่หมูสับ มีอะไร นี่ตับมา สัญลักษณ์ก๋วยเตี๋ยวโบราณแท้ แล้วแบบแบบนี่ก็นี่นี่ ไม่รู้ตับหรือว่าตับเหล็กเนาะ ถ้าเป็นตับเหล็กนี่แจ๋วเลย ถ้ามีไส้อีกอย่างนะ สุด มีหมูสับหมูชิ้น นี่นี่นี่เสี่ยงจี เสี่ยงจี โดโดอาจจะไม่กินเนาะ มี เอฟ ซี บอกชอบดูพี่โดโด้ทาน ดูพี่โดโด้ทานกัน แต่ไม่ได้ปรุงฮะ สังเกตเนี่ยเนี่ยเครื่องปรุงเขาว่าเหมือนกับไม่ค่อยมีคนตักเลย เครื่องปรุงนี่สะอาดเรียบร้อยเลย เหมือนกับไม่ค่อยมีคนตักเลย โอเคไหมพี่โดเด็ดไหม
ผมจะเอาเดี๋ยวนะครับ
นักชิมสุดยอดเลย สุดยอดเลยนะครับพี่โดบอก นักชิมที่ ไม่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 พูดว่าอร่อยไม่อร่อยอะไรยังไง ให้ดูจาก อากัปกิริยา อันนี้ผมอยากเคี้ยวเม็ดพริกนะฮะผมเอา พริก พริกดองอยากเคี้ยวพริกดองไม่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 ได้เอาน้ำส้มมา แต่พริกดอง ชอบเคี้ยวพริกดอง อืม แบบนี้เลย ผมขอเสริมพริกป่นอีกอันหนึ่ง วันนี้มันตื้อๆนะทำงานมันตื้อๆอยากเผ็ดอยากเผ็ด อยากเผ็ดอยากเผ็ด ไม่มีครับไม่มีกรอบเกิบอะไรไม่มีเกี๊ยวกรอบไม่มีอะไรกรอบไม่มีหนังปลา อย่างนี้เลยแต่คนตอนเนี้ย ยิ่งนั่งอยู่คนยิ่งเยอะ อืม วันนี้ของโดโด้นะต่ออีกเลยไม่ต้องปรุง มาครับมาครับเพื่อนๆมาชิมกัน กินเส้นใหญ่ ย้อนอดีตไปในวัยเด็ก ดูดิ อืม หอมถั่ว อืม อืม ครับ อยากได้ไส้อ่ะแต่เขาคงไม่มีแล้วคงทำยากมั้ง หรือสมัยก่อนอาจจะไม่ไม่ได้ใส่นะก็เลยอนุรักษ์ไว้แต่มีเสี่ยงจี้อ่ะ อืม ให้ตับเยอะหลายชิ้นเลย ตัวแห้ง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 จริงๆไม่ต้องมีน้ำอะไรมาก คนเขาบอกจับตะเกียบอย่างเงี้ยคนรักอยู่ใกล้คนรักอยู่ไกล
อืม
พี่โด ชามสอง
ผมย่างแล้วนะรอก่อนผมย่างรอก่อนนะครับลูก
อืมก็กินเลย อืมก็บอกเส้นทำเองเนาะ เส้นเขาสีแปลกๆเพื่อนๆดู
ว้าว
โดทานเลยครับ บะหมี่ก็สีแปลกๆพี่โดชอบกินบะหมี่
อืม อืม ครับครับ
เขามีขอน้ำซุปได้ด้วยเห็นน้องก็ตะโกนบอกว่าขอน้ำซุปโต๊ะสาม ว่าถ้าถ้ากินแห้งแล้วต้องการน้ำซุปก็บอกเขาได้ครับแต่ผมมีนี่แล้ว
โอ้
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำซุป น้องครับแล้วน้องครับขอขอน้ำซุปได้ไหมขอขอน้ำซุปด้วย จะขอขอมาดูเผื่อจะเอาไปใส่ถ้วยโดโด้ด้วยรู้สึกว่า มันแห้งไป
อืม
อืม อืม เส้นใหญ่มันวิ่งได้นะ
บอบ ของเธอดีฟ้าตามัว
น้ำซุปจะมาทันพี่โดโด้เปล่า
มัว อย่าโอ้โอ้
อืมมาแล้วน้ำซุปขอบคุณครับ อืม อืม ดูน่ากินอ่ะถ้าขอน้ำซุปเขามาแบบนี้ ด้วยใส่น้ำซุปไหมเอาถ้วยมาใส่น้ำซุป อันเล่นมาเล่นมาเอาใส่น้ำซุปเพิ่มให้
เมา
อืมอืม
อยากฟังเพลงบลู
เริ่มพอร้อนแล้วหงุดหงิดเหงื่อไหลใครย้อยอ่ะกินเลย
อยาก
อืมกินเลยกินเลย
อืม
อืมโอ้ น้ำซุปสุดอ่ะ เขามีเหมือนกับอะไรมาให้ด้วยนะ ถ้าสั่งแห้งแนะนำให้ขอน้ำซุปนะไม่รู้คิดตังค์ป่ะนะขอไปก่อนเขาใส่กระเทียมเจียวใส่ ต้นหอมโรยมาด้วยแล้วก็มีแบบ เหมือนกับกระดูกอ่อนนะ อืม
อืม
ผมว่า ความอร่อยเขาอยู่ที่ ความร้อนอ่ะ เขาเสิร์ฟร้อนๆอ่ะกินที่ร้านเนี่ย เมื่อกี้ตอนต้นคลิปเพื่อนๆเห็นนะฮะว่า น้ำซุปเขาเดือดตลอดเดือดพุ่งตลอดเลย
หมูหมู
ช่วยตอนนี้ก่อนกำลังร้อนๆมันไม่ก็
เห็นไหม อืม อืมอืมอืม อืม
เจ้าของร้านเขาคุยดีกับลูกค้า
อืม อืม
คุยสนุกสนานหยอกเย้าลูกค้าดี
อืม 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 อ่า อืม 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 เออ
อืม
อืม
นี่มากิน เล็กยำเล็กยำ
อืมอืมอืม อืม
เหมือนเดิมผมจะขอเอา เม็ดพริกมาใส่นะ เม็ดพริกมาใส่หน่อย นี่
ไม่มามา
สุดยอดแต่ร้อนแล้วตอนนี้อุณหภูมิในร่างกายเริ่มร้อน พอร้อนพี่โดก็หงุดหงิด อืม อืม เห็นไหมครับ อืม
ตัวตัว
สั่งเส้นเล็กเพราะว่าไม่รู้สิตอนผมเด็กๆอ่ะ เวลากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกหรือรถเข็นเนี่ย สั่งทีไรก็สั่งเส้นเล็กทุกทีอ่ะ หรือว่าไอ้ไอ้ไอ้ร้านประจำที่สมัยผมอยู่ซอยรางน้ำมันมีแต่เส้นเล็กไม่รู้นะ
อืม
เฮียโดจะหมดแล้วชามโน้น สมัยผมเด็กๆวันเสาร์ที่อยู่อยู่บ้านเนี่ย
อืมอืม
รู้เลยมื้อกลางวันอ่ะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกหมูแดง เขาก็จะมีแต่หมูแดง หมูแดงอย่างเดียวแล้วผมก็สั่งแต่เส้นเล็ก ว่า
เท
หรือว่าไอ้เจ้านั้นมันมีแต่เส้นเล็กมาดูนะ
ถึงตู้เปิดแอร์
อืมเดี๋ยวขึ้นรถเปิดแอร์แล้ว ร้อนแล้วพ่อก็เหงื่อออกแล้วเนี่ย แล้วก็รสชาตินี้เลยอ่ะ แต่ว่าไอ้เจ้ารถเข็นนั่นแหละ
อืม ไป
ไม่ใช่บะหมี่ด้วยนะไม่มีไม่มีเกี๊ยวด้วยเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามีแต่เส้นเล็ก
ไปไหนนะ อืมอืม อืม
ชามโดโด้รู้สึกว่าโดโด้กินหมดเลยเนี่ย
อืมอืม
ทั้งเสี่ยงจงเสี่ยงจี้
อืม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 
ตะเกียบเขาก็ไม่ได้ใช้ไม้ฮะใช้เป็นโลหะ
ดำ
อืม ได้บรรยากาศ
เวลาครับ
เหงื่อไหลไคลย้อยดี ขอทิชชู่ครับ <laughs> แซ่บมากสุดยอด <laughs> ร้อนแต่ว่าอร่อยมากขอบคุณครับ
เนาะ ผู้ใหญ่หาค่า มา
ก็ อืม อาชิดหน้า อร่อยไหม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หาข้าง
อืมแซ่บเนาะ
หาข้างใหม่ใหม่มาก
อืม
นะไปตักไทย
อืม โอ้ ไป ใบหน้า เนาะ เกลี้ยงครับ อร่อยเป็นที่เรียบร้อย สุดฮะเรียกว่าสุดโดโดรู้จักร้องหาน้ำเปล่าแล้วคิดตังค์ผมเลยก็ได้ครับ มา อาโดเติม เกรงใจฮะเดี๋ยวลูกค้ามายืนรอ ข้างหลังผมนี่หลายคนเลย จะได้สละโต๊ะ ครับ นี่ครับ ร้อยเก้าสิบ รวมทั้งน้ำเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราสละโต๊ะ เพื่อให้ลูกค้าท่านอื่นจะได้มาทานครับ อิ่มไหมพี่โดอิ่มยัง
แล้ว
อิ่มยังระวังเดี๋ยวรอ ข้ามถนนก่อนครับอร่อยอร่อยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือฮวงจื้อ อืมลูกค้าเขา จะได้มีที่นั่งฮะอืม ไปข้ามถนนไปขึ้นรถเราแดดร้อนพี่โดงุนหงิดอีกแล้ว รีบขึ้นรถหนีความร้อนครับเพื่อนๆฮะ ก็เป็นร้าน ไม่ใหญ่แต่เก่าแก่นะครับรสชาติดั้งเดิม เมื่อกี้คือมองเนี่ย เมื่อกี้เหมือนกับพอผมออกปุ๊บ ก็มีรถเข้ามาจอดทันที <laughs> มาจอคิวจอดทันทีก็คงจะจากร้านนี้แหละครับเพื่อนๆ อร่อยสุดยอดครับ สมคำล่ำลือจริงๆเข้าไปก็โชคดีมากเข้าไปมีโต๊ะว่างพอดีพอหลังจากเรานั่งก็ไม่มีที่ว่างแล้ว เพื่อนๆครับ ขอบพระคุณที่ คอมเมนต์มาบอกว่า ถูกใจที่ผมพาไปทานอะไรตรงไหนตรงไหนตอนนี้ผมก็เลยกับพี่โดโด้ คือมันเปิดเทอมเต็มที่แล้วไงฮะก็จะยุ่งยุ่งหน่อย ก็จะอาศัยว่ามื้อกลางวันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะไม่เห็นครูตั๊กนะ ครูตั๊กก็ อาจจะเวลาลดน้อยลงที่จะ เมนูครูตั๊กแต่ก็เดี๋ยวก็จะพยายามทำเมนูตามที่เพื่อนๆร้องขอกันมานะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็เพื่อนๆหลายคนบอกว่า
ต่อเสือ
เอ่อไม่ไม่ไม่ค่อยเจอคลิปเพราะว่าบางท่าน สูงวัยก็ก็อาจจะไม่เก่งในการ ใช้อุปกรณ์ของ YouTube นะฮะเพื่อนๆกดรูประฆังด้วยนะกดติดตามแล้วถ้ากดแล้วไม่ต้องกดอีกนะฮะ
โอ้
กดติดตาม แล้วก็เสร็จแล้วมันจะมีรูประฆังเพื่อนๆกดรูประฆังแจ้งเตือนด้วย
เอ๊ะ ลุงเหรอ
จะได้เวลาคลิปออกคลิปของช่องโดโด้พาเที่ยวเนี่ยจะมี เจ็ดโมงเช้า
นี่ครับ
กับ สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมงทุกวันนะฮะ
บอเราบี
เช้าเช้านะก็จะเป็นซีรีส์ติดตามเช่นเที่ยวไปไม่กลับบ้านไปไหนไปไหนมันก็จะต่อเนื่องกันในช่วงเจ็ดโมงเช้า
อืม
ส่วนในช่วง บ่ายสามเนี่ยจะเป็นลุยครัว กินไปกินตรงนั้นตรงนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไป
เลี้ยง
ก็กดรูประฆังไว้นะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนเมื่อคลิปออกนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ โดครับ
สวัสดีครับ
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 อร่อยเนาะ สุดยอดไหมล่ะ
เออ
โด
เงินมา
ยอดไหม
นะครับ
ยอด ไป กลับเข้าที่ทำงาน
ที่ที่ทำงาน
อ่า ก็จะปิดแล้ว เมื่อกี้พอดีคอมเมนต์เด้งขึ้นมาว่า ชอบพี่โด พูดตอนปิดคลิป โดเอาปิดคลิป ฝากกด อ่ะ
ฝาก
ฝากกด พูดปิดคลิปให้พ่อหน่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับเจอกันที่ต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สุดยอด